ครับสวัสดีครับเอ่อผมอาจารย์ศักดามีลาภนะครับเจ้าของร้านเป็ดย่าง Little Duck ซอยสุขุมวิทร้อยห้านะครับผม ต่อไปนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการ หมัก การทำหมูแดงนะครับ เอ่อก็จะมีนะครับเอ่อส่วนส่วนเอ่อ ประกอบที่จะหมักหมูแดงครับมีผงพะโล้นะครับพริกไทยนะครับน้ำตาลทรายเกลือนะครับ ผงหมักหมูนุ่มนะครับแล้วก็กลิ่นควันนะครับถ้าเราต้องการหมูแดงที่มีกลิ่นควันนะฮะเราก็ใส่กลิ่นควันถ้าไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องการเอ่อมีรสเอ่อกลิ่นควันเราก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็สีแดงนะครับผม นะแล้วก็น้ำ ครับแล้วก็หมูสันนอกนะครับ สูตรนี้จะหมักเอ่อ สี่กิโลนะครับ นะครับก่อนหมักนะครับเราก็ นะผสม กับ ส่วนผสมของสัดส่วนก็มีนะครับน้ำตาลทรายนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ นะครับแล้วก็เกลือป่นนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงพะโล้ ครึ่งช้อนนะครับผม ผงพะโล้ครึ่งช้อน พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชานะครับประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งลิตร แล้วก็ ใส่ผงหมักหมูนุ่มครึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็กลิ่นควัน กลิ่นควันประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับผม แล้วก็คนนะครับคนให้ละลายให้ทั่ว ก่อนที่จะลงหมู ลงไปหมักนะครับเราก็จิ้มก่อนนะครับ ใช้เหล็กที่เป็นคล้ายๆส้อมจิ้มนะครับเพื่อให้ ส่วนผสมที่เราจะหมักให้เข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็ทำให้หมูนุ่ม จิ้มให้ทั่วนะครับผม จิ้มทั้งสองด้านนะครับผม พอเราจิ้มทั่วนะครับก็เอาลงหมักเลยนะครับผม เราหมัก
ใกล้จะจบแล้วเหรอ
แล้วก็หมักคนให้ทั่วนะครับให้เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปในเนื้อ ช่วงขั้นตอนการหมักนี้นะครับยังไม่ต้องใส่สีนะครับหมักทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเกินสี่ชั่วโมงต้องเอาเข้าตู้เย็นนะครับ พอเราจะย่างเราถึงมาผสมสีแล้วย่างนะหมูแดงถึงจะ ดูสวยใหม่ตลอด เราคนจน น้ำซึมเข้าไปในเนื้อหมู เต็มที่ โอเคครับพอเราหมักเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้สี่ชั่วโมงนะครับเราถึงมาย่าง ครับหมูครับหลังจากการหมัก สี่ชั่วโมงนะครับก็เอาออกมาชุบสีนะครับ ชุบสีให้ทั่วครับผม หลังจากสีชุบสีทั่วแล้วนะครับก็เอา นะครับ มาเสียบ ไม้นะครับแล้วก็ลงย่าง ใช้เวลาย่างสามสิบนาทีนะครับอุณหภูมิประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยองศาซีครับผมแล้วก็ใส่ถังย่างเลยนะครับ ครับตอนเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดฝา แล้วก็จับเวลาสามสิบนาทีนะครับผม ครับต่อไปจะทำเป็นการสาธิตทำน้ำราดหมูแดงนะครับก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะครับ
สามร้อยแล้วนะเฮีย
สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเพิ่ม
ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ข้างไว้แค่นั้นก่อนแล้วก็เอาถ้วยมา เดี๋ยววันนั้นก็เอาน้ำใส่แล้วก็คนเทให้พวก
ฉีดตา
ครับต่อไปก็เป็นวิธีการผสมนะครับก็จะมีนะครับน้ำซุปสิบลิตรนะครับ น้ำซุปสิบลิตรเอ่อ น้ำตาลปี๊บหนึ่งกิโลครับผมน้ำตาลทราย สองกิโลครับถั่วลิสงคั่วนะครับหนึ่งกิโลนะครับ งาขาวคั่วให้เหลืองนะครับครึ่งกิโล แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวสองลิตร น้ำมันหอยหนึ่งกิโลนะครับ เกลือป่นนะครับหนึ่งถุงประมาณหกสิบกรัมถึงแปดสิบกรัมนะครับสีผสมอาหารนะครับสีแดงสีส้มแดง เบอร์เจ็ดสามห้านะครับ ประมาณสามซองนะครับแล้วก็แป้งมัน สองขีดครึ่งนะครับ รากผักชี นะครับหนึ่งขีดนะครับกระเทียม สี่ขีดนะครับผงพะโล้นะครับ หนึ่งขีดนะครับ พริกไทยป่นนะครับ ครึ่งขีด นะครับ ครับเมื่อ ก่อนจะผสมนะครับก็เอารากผักชีนะครับ มาหั่นนะครับให้ย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน หั่นให้เป็นท่อนสั้นๆนะครับ